การใช้ peptide therapy เนี่ยสามารถที่จะช่วยทำให้คนเราอายุยืนสมมุตินะ มันจะเป็นอะไรที่แบบน่าสนใจมาก เพราะว่ามันก็คือเป็นตัวกรดอะมิโนที่แบบเอามาต่อๆกัน แล้วก็ปัจจุบันเนี้ยเขาก็มีการแบบให้แบบมี research ด้านนี้เยอะมากๆ ที่เอามาเล่าให้ฟังเพราะว่ามันเป็นยุคของงานวิจัยเกี่ยวกับ peptide therapy ที่แบบค่อนข้างแม่นยำเกี่ยวกับพวกการที่จะทำให้คนมีอายุยืนยาวขึ้น จากการใช้เปปไทด์อ่ะยังไงบ้างนี้เราจะคุยกันในเรื่องของ peptide therapy นะเรื่องล้ำๆของการรักษายุคหน้า พูดถึงในเรื่องของว่าเปปไทด์นี่ต้องนึกถึงเรื่องของโปรตีนนะ แต่ประเด็นก็คือว่าเวลาที่เราพูดถึงเรื่องของโปรตีนเนี่ยในรูปแบบของการเอามาใช้นะนั่นก็คือกล้ามเนื้อมันก็คือกระดูกของเราเนี่ยแหละที่มันเป็นแบบในส่วนของโปรตีนมันก็คือผมเรา มันก็คือผิวเราหรือหลายๆอย่างนะคะแต่ว่ามันก็คือองค์ประกอบที่ใหญ่มากจนแบบตามองเห็นนะเนาะแล้วก็มันเป็นด้านกายภาพไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ทีเนี้ยเวลาที่เรากินโปรตีนเข้าไปร่างกายเราเนี่ยมันก็จะมีกระบวนการย่อยเวลาเราเอาโปรตีนไปย่อยองค์ประกอบที่เล็กลงมาของโปรตีนเนี่ยเขาจะเรียกว่าเปปไทด์มันก็คือเป็นสายที่มันสั้นลงของโปรตีนโอเคไหมเช่นคอลลาเจนก็เป็นหนึ่งในกลุ่มเปปไทด์นะคะนั่นก็คือเป็นหน่วยย่อยของโปรตีนที่เราก็เอามาใช้ประโยชน์ได้ถูกไหมรวมถึงแบบพวกผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างที่มันเอาโปรตีนไปทำให้มันเป็นสายที่สั้นลงนะคะถ้าเกิดว่าย่อยเล็กลงไปอีกมันก็จะเป็นตัว amino acid ละก็คือกรดอะมิโนสำหรับคนเราเนี่ยนะคะมันก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบ ชนิด ซึ่งใน ยี่สิบ ชนิดเนี้ยในผู้ใหญ่เป็นแบบพวกกรดอะมิโนจำเป็นสัก เก้า ตัวใช่ไหมในเด็กจะมี สิบ ตัว มันก็จะมีกรดอะมิโนเป็นหน่วยที่ย่อยที่สุด ซึ่งกรดอะมิโนเนี่ยมันก็จะมีหลายอย่างตัวที่เล็กที่สุดของกรดอะมิโนชื่อว่าไกลซีน อย่างเงี้ยเป็นต้นยกตัวอย่าง ปัจจุบันนี้การใช้เปปไทด์เนี่ยมันใช้ได้กับสุขภาพของเรา ช่วยในเรื่องของภูมิต้านทานช่วยในเรื่องของ antioxidant รวมถึงช่วยในเรื่องของลดความอ้วน พวกเราในที่นี้อาจจะรู้จักปากกาลดความอ้วนใช่ไหมอันนั้นอ่ะมันก็คือเป็นตัวอย่างของเปปไทด์เหมือนกัน ตัวออกฤทธิ์มันก็คือตัว จี แอล พี วัน analog เนาะก็คือเป็นตัวที่เลียนแบบฮอร์โมนนะคะในร่างกายที่เกี่ยวข้องกับความหิวความอิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำให้แบบรู้สึกว่าเออไม่ค่อยหิวแล้วก็แบบกระบวนการเอาไปใช้ของน้ำตาล เริ่มแรกเขาอาจจะแบบคิดเพื่อช่วยในเรื่องของคนที่เป็นเบาหวาน ไปไปมามาอ้าวมีผลในเรื่องของการลดความอ้วนด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะตอนหลังก็คือแบบขึ้นทะเบียนของอย.เป็นในเรื่องของการลดความอ้วนไปนี่ก็คือประโยชน์อันหนึ่งที่จะยกตัวอย่างให้พวกเราเห็นว่า peptide therapy เนี่ยมันเอามาใช้ทำอะไรได้บ้างพวกเรานึกภาพออกแล้วนะแต่ว่าเวลาที่เขาสร้างในกลุ่มของ peptide therapy เนี่ยเขาไม่ได้เอาโปรตีนมาย่อยนะเขาเอากรดอะมิโนแต่ละตัวเนี่ยเอามาต่อๆกัน มันก็จะมีแบบนวัตกรรมไงว่าเอา กรดอะมิโนตัวไหนมาเรียงกับอะไรเพื่อให้มันเกิดผลลัพธ์การออกฤทธิ์แบบไหนบ้าง ซึ่งกรดอะมิโนก็มีให้เลือกตั้ง ยี่สิบ ตัว ตัวที่แบบแตกกิ่งก้านสาขาได้ เขาเรียกว่า branch chain amino acid ในทั้งหมด ยี่สิบ ตัวเนี่ยมันจะมีอยู่แค่ สาม ตัว ต่อมา Peptide Therapy มีคุณสมบัติหลาย ๆ อย่างที่เอาไปใช้ได้ทั้งแบบในเรื่องของต้านเชื้อแบคทีเรีย เพิ่มภูมิต้านทาน antioxidant ลดความอ้วนได้นะคะ ใช้ในเรื่องของปรับสมดุลฮอร์โมนได้ แก้ไขในเรื่องของภาวะไขมันในเลือดผิดปกติได้ อย่างเช่นแบบพวก dyslipidemia ก็คือแบบภาวะคอเลสเตอรอลสูง ต่อไปเขาก็จะมีพวก peptide therapy มาเป็นทางเลือกให้ เรื่องระบบการย่อยอาหาร ระบบความจำเรื่องสมอง คือ brain function มันไม่ใช่แค่เรื่องของความจำนะ มันเป็นในเรื่องของประสิทธิภาพการทำงานสมองของเราตั้งแต่การคิดคำนวณ การประมวลผล การตัดสินใจเรื่องของอารมณ์ มันเป็นในเรื่องของสมอง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันมาช่วยทำให้สมองของเราอะยังทำงานแบบเหมือนตัวเราเวอร์ชั่นเมื่อแบบตอนเป็นวัยรุ่น คือทุกคนก็จะพุ่งเข้าใส่นะ มันเป็นแบบนั้นนะ เพราะฉะนั้นก็คือเขาก็จะพยายามหาอะไรที่มาช่วยในเรื่องของฟื้นฟูร่างกายอ่ะทุกๆด้านเนี่ยแหละนะ โดยที่มันไม่ใช่ยา แล้วก็อาจจะต้องแบบมีความปลอดภัยสูง เพราะฉะนั้นไอตัว peptide therapy เนี่ยนะคะ มันก็คือวิธีการรักษาโดยใช้เปปไทด์เนี่ยมันก็เลยเป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะที่ทำไมวันนี้หมอศรินจะเอามาเล่าให้พวกเราฟังนะคะ รวมถึง longevity คือความที่แบบมีอายุยืนด้วยนะคะ การใช้ peptide therapy เนี่ยสามารถที่จะช่วยทำให้คนเราอายุยืนสมมุตินะ มันจะเป็นอะไรที่แบบน่าสนใจมาก เพราะว่ามันก็คือเป็นตัวกรดอะมิโนที่แบบเอามาต่อๆกัน แล้วก็ปัจจุบันเนี้ยเขาก็มีการแบบให้แบบมี research ด้านนี้เยอะมากๆ ที่เอามาเล่าให้ฟังเพราะว่ามันเป็นยุคของงานวิจัยเกี่ยวกับ peptide therapy ที่แบบค่อนข้างแม่นยำเกี่ยวกับพวกการที่จะทำให้คนมีอายุยืนยาวขึ้น จากการใช้เปปไทด์อ่ะยังไงบ้าง พอพูดถึงเปปไทด์อาจจะไม่คุ้น แต่ถ้าพูดถึงอินซูลินพวกเรานึกออกปะอินซูลินนี่ก็ถือว่าเป็น peptide therapy อันหนึ่งที่ค้นพบครั้งแรกเมื่อร้อยสองปีที่แล้วมันยังเปลี่ยนมวลมนุษยชาติเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของมนุษย์เราได้ขนาดนี้ถูกปะหลายๆ คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของแบบเบาหวานก็ทำให้ช่วยยืดอายุมาได้แบบเป็นร้อยปีแล้ว นี่แค่อินซูลินแค่ตัวเดียวคิดดู แล้วหลังจากนี้ก็คือว่าในกลุ่มของแบบบุคลากรทางสายการแพทย์นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็จะมุ่งเน้นไปในเรื่องของการใช้ว่าเฮ้ย peptide therapy มันเอาไปใช้ทำอะไรได้อีก แล้วถามว่าอินซูลินเนี่ยมันถือเป็นเปปไทด์ที่สำคัญที่พวกเราคุ้นเคยกันดีแล้วก็เคยได้ยินมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะปกติในธรรมชาติเนี่ยมันก็เกิดจากการที่ตับอ่อนเราสร้างอินซูลินขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ทำหน้าที่ในเรื่องของการนำน้ำตาลในกระแสเลือดเข้าไปเก็บอยู่ในตับหรือว่าในกล้ามเนื้อของคนเราถูกปะให้สมองได้เอาไปใช้ให้ร่างกายเกิดการใช้น้ำตาล ซึ่งตัวอินซูลินเองเนี่ยนะคะสร้อยไข่มุกเส้นนี้มันเหมือนกับ growth hormone นะเพราะฉะนั้นใครฟังมาถึงตอนนี้เนี่ยนะ เอา trick นี้ไปใช้ก่อนเลยนะว่าเย็นๆแบบนี้หลังหกโมงเย็นหลังทุ่มอะไรเงี้ยถ้าใครจะลดน้ำหนักหรือใครอยากจะปรับสมดุลฮอร์โมนเธออย่ากินหลังหกโมงเย็นหรืออย่ากินหลังแบบทุ่มคือยิ่งดึกไม่ควรกินอ่ะเพราะว่าตัวอินซูลินที่มันถูกปล่อยออกมาเนี่ยจากการกินอาหารเนาะอย่าลืมว่าสร้อยไข่มุกเส้นนี้หน้าตามันคล้ายๆกันกับ growth hormone เพราะร่างกายก็จะเข้าใจว่ามี growth hormone ถูกปล่อยออกมาแล้วเหรอเพราะฉะนั้นตอนกลางคืนเนี่ย growth hormone ที่มันควรจะถูกปล่อยออกมาจากต่อมใต้สมองเนี่ยมันจะถูกปล่อยออกมาน้อยลงปกติแล้วเราก็อยากจะได้ growth hormone ออกมาจากการพวกฮอร์โมนความเครียดคอร์ติซอลฮอร์โมนต่างๆใดๆทั้งหลายถูกไหม growth hormone ก็ออกมาซ่อมแซมอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าปัจจุบันนี้ในเรื่องของ peptide therapy มันก็จะมีงานศึกษาทาง เอฟ ดี เอ ของอเมริกานะ เอฟ ดี เอ ก็คืออย.อเมริกานะเขาก็ approve ก็คือว่าผ่านอย.อเมริกาแล้วเนี่ยกว่า เก้าสิบ ชนิดแล้วนะสำหรับ peptide therapy นะแล้วก็มีเรื่องของแบบการพัฒนาทางคลินิกหมายความว่าเอามาใช้แล้วอะถึงกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ งานที่พัฒนานะแล้วก็กำลังพัฒนาอยู่ถึง หกร้อย ตัวนะแล้วก็มันก็จะมีตัวที่พวกเราไม่รู้จักด้านอื่นๆอีกอ่ะยกตัวอย่างว่ากลุ่มการรักษาหลักๆที่เขาจะเอาเปปไทด์มาใช้เนี่ยนะคะมันมีอะไรบ้างเช่นก็จะเป็นในกลุ่มของ growth hormone อันนั้นหรอกก็คือเลียนแบบ growth hormone ตามธรรมชาติอาจจะใช้ในเด็กให้แบบเจริญเติบโตหรือว่าอาจจะใช้ในผู้ใหญ่ก็ไม่รู้เนาะอันนี้เขาไม่ได้บอกว่าเขาใช้ยังไงนะคะที่สองก็คือเขาพัฒนาในเรื่องของเปปไทด์เนี่ยในกลุ่มของเขาเรียก เอ ซี อี inhibitor ก็คือเป็นยากลุ่มลดความดันเอาง่ายๆรักษาความดันสูงอ่ะอ่ะแล้วก็เป็นในกลุ่มของเขาเรียก จี เอ็น อาร์ เอช นะ Gonadotropin Releasing Hormone นะตัวที่ไปกระตุ้น จี เอ็น อาร์ เอช สำหรับให้เกิดการตกไข่นะคะที่เขาจะเอาเทคโนโลยีในเรื่องของ peptide therapy มาใช้เอาประมาณนี้ก่อนนะพวกเราโอเควันนี้ goodbye นะคะค่ะ